สามสิ่งที่ต้องพิจารณาตอนจับชีพจรครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหมอเจก็จะมาเล่าในเรื่องของการตรวจชีพจรทางการแพทย์อายุรเวชนะครับ เขาจะเล่านะครับในการตรวจชีพจรเนี่ยมีสิ่งที่ต้องพิจารณาเนี่ยอยู่สามอย่างหลักๆนะครับ สามอย่างหลักๆด้วยกันนะครับ ข้อมูลนี้มาจากตำราอายุรเวชศึกษานะครับ อย่างแรกนะครับที่ต้องพิจารณาก็คือขนาดชีพจรนะครับ ว่าขนาดมันโต หรือว่ามันเล็กนะครับ เพื่อที่จะวินิจฉัยในเรื่องของเสมหะนะครับว่ามันมากหรือว่ามันน้อยนะครับ ที่ขนาดโตหรือว่ามันเล็กเนี่ยมันไปแทนในเรื่องของเสมหะเนี่ยก็เพราะว่าปริมาณเลือดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรสธาตุนะครับ ผมเคยทำข้อมูลในเรื่องของธารณธาตุไปแล้วนะครับธารณธาตุคือกระบวนการย่อยของทางอายุรเวชนะครับเขาย่อยแล้วย่อยแล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อนะครับนี่เขาจะเล่าว่ารสธาตุเนี่ยน้ำยอดอาหารนะครับ คือเวลาย่อยแล้วได้น้ำยอดอาหารเสร็จปุ๊บไปสร้างตัวของเลือดต่อนะครับ ดังนั้นเสมหะจะมากน้อยมันขึ้นอยู่กับรสธาตุนะครับ ก็คือ อาหารนั่นเองนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือน้ำเหลืองนะครับ ที่เป็นที่ตั้งของเสมหะนะครับ ก็เลยเป็นตัวแทนของเสมหะนะครับ ดังนั้นต้องดูว่าขนาดโตหรือเล็กนะถ้าขนาดโตเนี่ยก็จะบอกว่าเสมหะเนี่ยมีมากนะครับในร่างกายนะครับ แต่ถ้าขนาดเล็กก็จะบอกว่าเสมหะมีน้อยนะครับในร่างกายนะครับ อย่างที่สองนะครับคือในเรื่องของจำนวนตุบหรือว่าฝีเท้าของชีพจรนะครับ ดูว่าเต้นเร็วแค่ไหนนะครับ ถ้าเต้นเร็วมากนะครับ เกิดจากเรื่องของปิตตะนะครับ ถ้าน้อยก็คือปิตตะน้อยนะครับนะเพราะว่าการที่หัวใจจะเต้นเร็วเนี่ย ขึ้นอยู่กับปิตตะนะครับกำลังของโลหิตนะขึ้นอยู่กับปิตตะด้วยเช่นกันนะครับ ก็เกี่ยวกับในเรื่องของเมตาบอลิซึมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคนเผาผลาญในร่างกายเนี่ยเผาผลาญได้เผาผลาญมากเนี่ยก็จะปิตตะมากด้วยนะครับ อย่างที่สามที่ต้องพิจารณากันในการจับชีพจรนะครับ คือจังหวะหรือว่าความสม่ำเสมอของการจับชีพจรนะครับ ไปบ่งชี้ในเรื่องของระบบประสาทที่ควบคุมนะครับ ระบบประสาทเนี่ยก็ในอายุรเวชก็จะแทนในเรื่องของวาตะนะครับว่า วาตะเนี่ยดีไหมถ้าวาตะดีนะครับชีพจรก็จะสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าวาตะไม่ดีชีพจรก็จะไม่สม่ำเสมอนะครับ ไปในเรื่องของโรคหัวใจนะหรือว่าเรื่องของเป็นลมอัมพาตนะครับหรือลมหัวใจอ่อนนะครับ จังหวะชีพจรเนี่ยจะเสียนะครับ อันนี้คือการตรวจจังหวะหรือความสม่ำเสมอนะครับ เป็นสามอย่างง่ายๆนะครับ คือขนาดโตใหญ่หรือว่าขนาดเล็กเนี่ยก็แทนในเรื่องของเสมหะความเร็วนะครับในการเต้นนะครับก็ไปแทนในเรื่องของปิตตะนะครับ จังหวะและความสม่ำเสมอก็จะไปแทนในเรื่องของวาตะนะครับสามอย่างนี้ที่จะต้องจำในการตรวจชีพจรสำหรับวันนี้ผมหมอเจนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ